สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วไทยนะครับ อี พี แปดสิบเอ็ด นะครับ ช่องทางเบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ พี่ๆนะครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พี่นะ พระกิ่งองค์นี้ครับ เป็นเนื้อเงินครับ หลวงพ่อคูณครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นพระหลวงพ่อคูณนั่งยองแบบนี้ครับ วัดบ้านไร่นะครับ ปีสามเจ็ดเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่นะ พระเดิมๆนะครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ <coughs> อ่า แบบนี้ครับ พระต่อโค้ดด้วยนะพี่นะ ต่อโค้ดด้านล่างเนี่ยครับ นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อโค้ดสวยๆคมๆนะครับ พี่ๆนะครับ เป็นเนื้อเงินหลวงพ่อคูณนะครับ พี่นะครับ ด้านหลังเป็นรุ่นคูณพันล้านนะครับ เสาห้าวัดบ้านไร่นะครับ เนื้อเงินครับ องค์นี้นะครับ สวยมากครับพี่ๆนะครับ เป็นนาคปกด้วยนะครับ พี่ๆนะครับ เป็นพระหล่อฉีดนะครับ ดูง่ายครับพี่องค์นี้พร้อมกล่องเลยนะครับ พี่ๆนะฮะเนื้อเงินนะครับ พี่นะครับ พร้อมกล่องนะครับ นี่หน้ากล่องเขียนเนื้อเงินนะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ เอาไปที่แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นชุดหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นชุดหลวงพ่อเงินปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ รุ่นพิเศษวัดบางคลานนะครับ อ่า วัดบางคลานนะครับ พี่ๆนะครับ สวยมากครับ เดิมๆพร้อมกล่องแบบนี้เลยครับ นะครับ เดิมๆพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ สวยๆนะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ นะครับแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ พี่นะครับ สนใจติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ พี่ๆนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ องค์ต่อมานะครับ พี่องค์ต่อมาเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ พี่นะครับ รุ่นแรกนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับ พี่ๆนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟเลยครับ พี่ๆนะครับ แดงแป๊ดเลยครับพี่นะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับพี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดไฟใหม่ก่อนนะครับ อ่านี่ครับ เป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ พี่ๆนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้ครับเต่าหลวงปู่หลิวครับ เอาไปที่ เจ็ดร้อยบาทนะครับนะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ เต่าหลวงปู่หลิวเจ็ดร้อยบาทรวมส่งฟรีนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ ต่อโค้ดสอรอแบบนี้ครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ พี่ๆนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ปีหกสองนะครับ นี่สวยๆเลยพี่ๆนะครับ อ่า <coughs> นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับอ่านี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาแบบนี้ครับพี่นะครับ เดิมๆนะครับ พระเหรียญบ้านๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ได้มาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ หลวงปู่ศิลานะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ นี่สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับนะ นะครับ องค์นี้นะครับ เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ เหรียญเหนือดวงหลวงปู่ศิลานะครับ องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อขวัญเนื้อเงินนะครับ พี่นะ เนื้อเงินเลี่ยมทองคำนะครับ องค์นี้เลี่ยมทองคำนะครับ อ่าเลี่ยมหนามากนะครับ ทองในเลี่ยมมาเป็นหมื่นนะครับ อันนี้เป็น พระของลูกค้านะครับ ลูกค้าเนี่ยแบ่งปันมานะครับ นะ บอกว่าทำทองมาเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะครับ พี่นะครับ องค์นี้นะครับ พี่ๆท่านใดจะ เช่าบูชาไปนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ องค์นี้เปิดไว้ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ องค์นี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ ข้างกนกหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ พี่นะ จังหวัดพิจิตรครับ เหรียญขวัญถุง หลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่เนื้อเงินนะครับ พี่นะครับ องค์นี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นบาทนะครับ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ ทองน้ำหนักหลายกรัมนะครับ พี่ๆนะครับ นะครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พี่ๆนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงนะครับ นะครับ สวยมากเลยครับ ปิดตาพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักลงชาติ ปิดทองมาแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับ พี่นะครับ สวยมากเลยนะพี่นะ นะครับ องค์นี้นะครับ เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ นะครับ เก็บเงินปลายทางได้นะครับนะ เก็บเงินปลายทางได้ทุกองค์เลยนะครับ พี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งปันนะครับ อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับนะ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ อ่าเขาเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับพี่นะครับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆนะครับเสาห้าบูชาครูหมายเลขโค้ด หกเจ็ดแปดนะครับนะเลขเรียงเลยนะครับเป็นเหรียญ อ่าเนื้อน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับพี่ๆนะน่าจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นหน้ากากด้วยนะพี่นะไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากทองคำหรือเปล่านะครับ นะฮะไม่แน่ใจว่าเป็นหน้ากากทองคำหรือเปล่านะครับ นี่ครับ เป็นหน้ากากทองคำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่อันนี้นะครับหรือเป็นทอง อ่าทองทิพย์หรือเปล่านะครับ เนื้อทองทิพย์หรือเปล่านะครับ นี่ครับ องค์นี้ครับพี่นะได้มาแบบนี้เลยครับ นะครับเปิดไว้ที่เก้าร้อยบาทนะครับเก้าร้อยบาทเหรียญใหญ่นะพี่นะ นี่ครับ นะครับเอาเก้าร้อยบาทครับพี่นะเหรียญนี้ครับ สนใจเหรียญไหนติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อ อ่าหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อแพรปีหนึ่งสองนะครับ เป็นเหรียญไตรมาสวัดพิกุลทองปีหนึ่งสองนะครับพี่ๆนะครับ นะฮะเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทององค์นี้คือสวยเดิมๆเลยนะพี่นะ นะครับสวยเดิมๆเลยครับพี่ๆนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับพี่ นะครับเหรียญนี้เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับพี่นะครับสวยๆเดิมๆพระบ้านๆเลยนะพี่นะ นะครับพระบ้านๆเลยนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น กีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะเนื้อผงน้ำมันนะครับพี่นะครับนี่ครับเขาเรียกว่าเนื้อที่อ่าโซนเข้มนะครับโซนเข้มนะครับ เป็นกีบบัวใหญ่นะครับบ้านๆเลยนะพี่นะนี่ พระได้มาบ้านๆกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับเป็นเสื้ออ่าเป็นเนื้อโซนเข้มนะครับ นะครับเป็นกีบบัวหลวงปู่โต๊ะนะครับกีบบัวใหญ่หลวงปู่โต๊ะปีสองหนึ่งนะครับพี่ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะแบบนี้เลยพี่ๆนะครับองค์นี้เอาเก้าร้อยบาทนะครับองค์นี้เก้าร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น เหรียญกันภัยนะครับหลวงปู่แพ้วนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับอายุเก้าสิบห้าปีนะครับ วัดลางหมันนะครับอำเภอสะอำเภอกำแพงแสนนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญเลี่ยมกรอบพลาสติก กันน้ำมาแบบนี้เลยครับ หลวงปู่แพ้ววัดลางหมันนะครับพี่ๆนะครับเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับพี่ๆนะครับสวยมากเลยครับแดงๆเลยครับพี่นะลูกค้าเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับได้มาก็มาแบ่งปันกันนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้นะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาท นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่นะ องค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมานะครับได้เหรียญหลวงพ่อเดิมมานะครับพี่ๆนะครับดูกระไหลนะครับโอ้โหสวยมากเลยพี่ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ รุ่นปีสองสี่แปดสองนะครับพี่ห่วงเชื่อมนะครับข้างกระบอกนะครับพี่ๆนะครับห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับพี่ๆนี่สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับสวยๆเลยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพข้างกระบอกนะครับปี สองสี่แปดสองนะครับพี่ๆนะครับเหรียญนี้เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่นะครับ เหรียญต่อมานะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนะครับเขาเรียกรุ่นสุขใจนะครับ รุ่นสุขใจนะครับพี่นะมีโค้ดสองตัวนะครับนี่แบบนี้เลย นะครับนี่บ้านๆเลยครับนี่ได้มาสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับพระเก่าพระเดิมนะครับพระบ้านนะครับ นะครับถูกใจองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับพี่นะครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับพี่นะครับสวยมากเลยพี่ นะครับเอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ นะครับองค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพี่นะ นะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ฐานสูงนะครับ อ่าออกวัดคลองเดื่อนะครับพี่นะออกวัดคลองเดื่อนะครับพี่ นะครับ สวยมากเลยครับพี่ๆนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆนะครับเก่าๆเลยครับพี่ ออกวัดคลองเดื่อนะครับพี่ๆนะครับ สวยมากครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงนะครับพี่ๆ นะครับนี่สวยๆเลยครับพี่ๆนะครับองค์นี้ครับพี่ นะครับพี่ๆท่านใดที่ศรัทธานะครับอยากได้หลวงพ่อเดิม นะครับไว้ใช้นะครับอันนี้เก่าถึงหลวงพ่อเดิมปลุกเสกเลยนะครับ ออกวัดคลองเดื่อครับพี่ นะครับองค์นี้นะครับเอาไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับพี่ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับพี่นะพิมพ์นิยมนะครับ สวยมากเลยครับพี่ๆนะครับแบบนี้สวยแบบว่าไม่ต้องลงกล้องเลยพี่นะสวยจริงครับองค์นี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวลงให้หน่อยนึงนะพี่นะสวยจริงครับพี่ดูครับคราบเบ้าเดิมๆเลยพี่เห็นไหม สวยจัดครับพี่นะครับเนื้อนี่ขึ้นเป็นเสี้ยนมุ้งเลยครับ เป็นโหเห็นฟันเลยนะเฟฟันนี่ขึ้นเลยนะครับพี่ๆนะครับ คราบเบ้าเดิมๆเลยครับพี่ๆนะครับ นะครับพี่ องค์นี้นะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันไปที่เก้าร้อยบาทนะครับแบ่งปันไปที่เก้าร้อยบาทครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์นิยมนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมรุ่นแรกนะครับพี่ๆนะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับพี่ๆนะครับนี่ข้างกระบอกนะครับ นะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่นะห่วงเชื่อมข้างกระบอก เป็นเหรียญตรงยุคตรงพศตัวตัดเป็นตัวตัดตรงพศเลยครับตัวตัดตรงยุคนะครับ ยุคนี้นะครับปีสองสี่แปดสี่เป็นข้างยุคข้างกระบอกนะครับ อ่านะครับยังไม่มีรอยปั๊มนะต้องเป็นข้างกระบอกนะพี่นะ นะครับนี่แบบนี้เลยครับพี่นะเหรียญเก่าพระบ้านๆคมๆสวยๆกระไหล่ทองเก่ามากเลยครับพี่ๆนะฮะกระไหล่ทองเก่ามากเลยครับพี่ๆองค์นี้ครับเอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับพี่ นะครับ องค์ต่อมาครับพี่นะครับเป็นลูกอม หลวงพ่อทับวัดอนงครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับพี่ นะครับลูกลูกอมเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้ครับพี่ นี่สวยๆเขียวๆเลยครับพี่ๆนะครับ นะมีรอยจานหรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ นี่เหมือนมีรอยจานด้วยครับพี่นี่ครับ นี่ครับลูกอมเมฆสิทธิ์หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่นะสวยมากครับ องค์นี้ครับสวยมากครับพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะครับ หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพี่ๆนะครับ นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับพี่ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับพี่ๆนะครับ นะครับองค์ต่อมานะครับ <coughs> องค์นี้ถือว่าหายากเลยนะครับพี่ๆนะ เป็นสมเด็จ อรหังวัดบางด้วนปีสองสี่เก้าสาม หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกเนื้อผงนะครับสมุทรปราการนะครับพี่ๆนะครับ อ่านี่ครับ นี่ครับ นี่ผมไม่ดูนะครับนี่ นะครับองค์นี้สภาพ ของเขาเนี่ยสวยนะครับนี่ของเขาสวยนะครับนี่อันนี้ใน Google นะครับพี่นะครับอันนี้ของผมนะได้มาบ้านๆเลยพี่นะครับ นี่ดูเนื้อเขาเนี่ยพี่เนื้อเดียวกันเลยพี่นะครับ นี่โอเคสภาพสวยนะครับนี่เห็นไหมนี่ สมเด็จอรหังปีสองสี่เก้าสามวัดบางด้วนนะครับพี่พี่ นะครับ นี่ครับเอาไปถือว่าผมได้มานะครับนะได้มาก็แบ่งปันพี่ๆไปนะครับ องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทครับพี่แปดร้อยบาทนะครับหลวงปู่เผือกนะพิมพ์หายากเลยพี่ดูข้างนะเป็นข้างแบบ ยุคสมัยก่อนนะครับเขาก็จะฝนฝนฝนแบบนี้ครับเหมือนคล้ายกับไอ้พวก <coughs> พระซุ้มกอพระอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ปู่เผือกนะครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับพี่ องค์ต่อมาเป็นปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับพี่องค์นี้ครับ นะครับขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อสมเด็จเลยครับพี่ เนื้อนี่อย่างกับสมเด็จวัดระฆังเลยพี่ดูครับโอ้โห พี่ดูดิ นะครับ เนื้ออย่างกับสมเด็จวัดระฆังเลยพี่นะมีคราบไขคราบแป้งอะไรเนี่ยขึ้นแบบนี้เลยพี่ นะมีคราบไขคราบแป้งขึ้นแบบนี้เลยครับเนื้อนี่โอ้โหเนื้อจัดจัดจ้านมากครับพี่ นะครับเนื้อจัดจ้านมากครับพี่นะเดี๋ยวส่องเนื้อหลวงปู่เผือกสองสี่เก้าสามให้ดูนะ โอ้โหพี่ดูเนื้อดิ โอ้โหดูดิเห็นไหมเนี่ยมีพวกเม็ดดำๆอะไรเนี่ยพี่ นะครับนะสวยๆเลยพี่ๆนะครับปู่เผือกองค์นี้นะครับนะ ปู่เผือกองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับนะแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรกนะครับพี่ๆนะครับเป็นเหรียญข้างกระบอกนะครับพี่ๆห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับพี่ๆอ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมข้างกระบอกนะครับแบบนี้นะครับต้องข้างกระบอก ขอบปิ้นตั้งนะครับขอบปิ้นนะครับเห็นไหมนี่ตามขอบตามมุมเนี่ย จะมีปิ้นหน้าปิ้นหลังเลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ขอบปลิ้นนะครับ นะครับ นี่ครับ สวยมากครับพี่ๆดูครับนี่ ก็ไล่เดิมๆเลยครับหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามรุ่นแรกครับพี่ องค์นี้ครับเอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น รูปหล่อพระครูทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นแรกนะครับพี่ นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงรุ่นแรกครับพี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยครับเนื้อในเขียวอมเหลืองนะครับ นี่พี่ๆดูครับเห็นไหมครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับเจ็ดร้อยบาทรวมส่ง นะครับองค์ต่อมาครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ นี่ครับโอ้โห ดูดิเก่าปึ๊กเลยพี่นะนี่แล้วเป็นหล่อแบบหล่อ ลอยองค์นะครับหล่อเหมือนหล่อช่อนะครับพี่นะเห็นไหมนี่เดือยช่อนะครับเขาตะไบออกนะครับ สวยมากครับเนื้อขึ้นพรายเงินเลยครับพี่นะ เนื้อขึ้นพรายเงินเลยพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับ สวยมากๆเลยครับพี่นะปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่นะครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้ไปเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น หลวงพ่อทับวัดอนงนะครับพิมพ์หัวจรวดนะครับพี่ๆนะครับพิมพ์หัวจรวดนะครับพี่ๆนี่ นะครับพิมพ์หัวจรวดนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้ครับ สวยมากเลยพี่ๆนะครับสวยมากนะครับ อ่าพิมพ์หัวจรวดสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้ครับพี่ นี่ครับโอ้โห ดูครับพี่ๆนะครับหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับ มีรอยจานนะครับด้านหลังนะครับเนื้อนี่สวยจัดเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับพี่นะครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับเหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับโอ้โหพี่ดูกระไหล่ดิสวยแชมป์เลยครับพี่ นะครับนะเหรียญสวยแชมป์เป็นข้างกระบอกนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดนะครับพี่ๆนะครับคมๆสวยๆเลยครับ เส้นแตกนี่เพียบเลยครับพี่ๆนะครับ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นเก้ายอดครับพี่นะครับองค์นี้ครับ ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้ครับเอาไปแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น พระสมเด็จจิตรลดานะครับองค์นี้เนื้อสวยมากครับพี่นะเนื้อสีเข้มเลยครับพี่ นะครับเนื้อสีเข้มเลยครับพี่ๆดูครับนี่โอ้โหมวลสารด้านในเลยพี่ดูครับ นะครับดูมวลสารครับดูบัวคมๆเลยครับพี่นะบัวคมๆเลย นี่ครับด้านข้างเนี่ยเหมือนมีรอยขูดนะครับพี่ๆนะครับ อ่านะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับ หนาปึกเลยครับเนื้อเข้มมากเลยครับพี่นะพระสมเด็จจิตรลดานะครับพี่ องค์นี้ครับเอาไปที่แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมาเป็นวัดพับนะครับพี่นะวัดพับนะครับโอ้โหพี่ดูเนื้อวัดพับดิ สวยมากครับเนื้อวัดพับนี่เนื้อสมเด็จโตเลยครับพี่นะครับ เนื้อสมเด็จโตเลยครับพี่ๆนะครับโอ้โห เนื้อวัดพับองค์นี้ครับเก่าๆบ้านๆนะครับได้มาแบบนี้เลยพี่ สวยมากครับองค์นี้ถือว่าสวยมากครับเนื้อเก่าปึ๊กเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับพี่ๆนะครับ องค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับพี่นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับพี่นะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับพี่นะครับโอ้โห ข้างเลื่อยหรือเปล่าครับพี่นี่ข้างเลื่อยนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์ห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆนะครับดูครับ โอ้โห ดูครับสวยจัดเลยครับพี่ๆนะครับดูครับ หลวงพ่อโสธรนะครับพี่นะครับองค์นี้ครับ เส้นสายคมๆเลยครับพี่นะเส้นสายคมๆเลยครับ เอาไปที่แปดร้อยบาทแล้วกันนะครับ องค์ต่อมานะครับพี่นะครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆนะครับ โอ้โหข้างกระบอกนะครับ เป็นเหรียญ หนังสือสามแถวนะเขาเรียกว่าเหรียญหนังสือสามแถวนะครับ สวยมากครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่นะห่วงเชื่อมด้วยนะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆสวยมากครับพี่นะครับสวยมากครับ นะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชหลังหนังสือสามแถวครับพี่นะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น พระสมเด็จนะครับ สมเด็จเผ่านะครับหลังตาแผ่นดินแบบนี้ครับพี่นะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จเผ่าหลังตาโล่หลังตาแผ่นดินแบบนี้ครับ นี่ครับสมเด็จเผ่านะครับพี่องค์นี้ครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งครับสมเด็จเผ่าครับพี่องค์นี้ครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อเนื้อเมฆพัดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ วัดห้วยจระเข้นะครับ โอ้โหมีรอยอักขระรอยยันนะครับด้านหลังครับเป็นรอยจานเหล็กคมๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นพระปิดตานะครับ วัดห้วยจระเข้นะครับพี่ๆเนื้อเมฆพัดนะครับพี่ เนื้อเมฆพัดนะครับองค์นี้เอาไปแปดร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับนี่ได้เหรียญหล่อเก่ามากเลยครับเป็นเหรียญหล่อ หลวงพ่ออ่าหลวงพ่อวัดโพเตี้ยครับหลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อขำ นี่เป็นหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยครับพี่นะครับกำแพงเพชรครับพี่ นะครับเป็นเหรียญหล่อ กำแพงเพชรครับจังหวัดกำแพงเพชรครับพี่นะครับหล่อโลหะใกล้เคียงกับวัดบางคลานมากเลยครับพี่ นะครับด้านหลังหูปิงปิ้นแบบนี้เลยนะครับนะหูปิงปิ้นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อโลหะนี่ครับเก่าถึงยุคนะครับพี่นะครับหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ย นะครับองค์นี้ครับแบ่งปันที่ เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับหลวงพ่อขำวัดโพเตี้ยนะครับพี่ๆสวยมาก นะครับบ้านๆเลยนะพี่นะแบ่งปันกันนะครับนะได้มาก็แบ่งกันกันไปนะครับ องค์ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรุ่นแรกนะครับข้างกระบอกนะครับ ห่วงเชื่อมนะครับห่วงเชื่อมข้างกระบอกเลยครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่ๆนะครับสวยมากครับพี่นะครับยันคมๆนะครับ นี่สวยๆนะมีเส้นแตกคมๆเลยพี่ นะครับ ปีสองสี่เจ็ดสามนะครับพี่นะโอ้โหเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ รุ่นแรกนะครับพี่ๆนะ รุ่นแรกนะครับเอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับพี่ นะครับเหรียญต่อมานะครับเหรียญต่อมาเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ หลังอกเราแบบนี้ครับพี่ๆนะหลังอกเราแบบนี้เลยครับพี่ๆนะครับ สวยมากๆเลยนะครับพี่ๆนะสวยมากๆเลยครับพี่ๆดูครับ โอ้โหไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้อเงินหรือเปล่านะครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับพี่ๆนะครับองค์นี้ครับ พระพุทธชินราชครับงดงามมากๆครับพี่ นะครับเอาไปที่แปดร้อยบาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เนื้อเมฆพัดนะครับพี่นะเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่พี่โอ้โห พี่ดูดิ เก่าๆนะครับเป็นพิมพ์ปั้นนะครับพี่นะพิมพ์ปั้นนะครับ โอ้โหพี่ดูดิครับเนื้อสวยจัดเลยครับพี่เนื้อเมฆพัดนะครับ สวยจัดเลยครับพี่ๆนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ องค์นี้นะครับเอาไปที่แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ องค์ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าครับพี่โอ้โหสวยจัดนะครับพี่ นะครับสวยจัดเลยครับพี่นะครับเหรียญหลวงปู่สุขนะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับพี่นะนี่ นะครับแล้วข้างกระบอกนะครับข้างกระบอกขอบปิ้นนะครับพี่ๆนะครับนี่เหรียญตรงยุคตรงพศเลยครับพี่ๆนะครับ สภาพสวยเก่าเก็บเลยนะครับกระไหลทองสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับเอาไปที่แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ <coughs> องค์ต่อมานะครับเป็นสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่หลวงปู่เผือกนะครับพี่ดูเนื้อครับโอ้โหเนื้อจัดจ้านมากครับพี่ เนื้อจัดจ้านมากครับพี่องค์นี้ครับพี่นะครับ นี่เนื้อจัดจ้านเลยพี่นะครับโอ้โหพี่ดูเลยสวยๆเก่าๆเลยครับ นี่สวยๆเก่าๆเลยครับ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โหนะครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับองค์นี้ครับเอาไปที่ แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับพี่ๆนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นหลวงปู่ทวดนั่งบัวแบบนี้ครับ ได้มาสองเหรียญนะครับ นี่ มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนะพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นะครับเพราะว่าเป็นของอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวปลุกเสกนะครับ นะอาจารย์นองวัดทรายขาวปลุกเสกนะครับพี่ๆนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะพี่นะ นะครับมีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นะครับคู่นี้นะครับนะคู่นี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสองเหรียญนี้นะครับ นะครับแบ่งปันยกคู่ไปเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ <coughs> หลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับพี่ๆนะครับ หลวงพ่อคงนะครับพี่นะวัดวังสรรพรสนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับจันทบุรี หลวงพ่อคงอยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับวัดวังสรรพรสนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาท เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับพี่นะ นะครับเป็นเหรียญอายุครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีนะครับเหรียญหลวงพ่อนอวัดกลางท่าเรือนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่ๆนะครับสวยๆเลยครับพี่ๆนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อนอนะครับ องค์นี้ครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งอยุธยานะครับ อ่าเหรียญหลวงพ่อนายสวยมากแชมป์เลยพี่นะหลวงพ่อนายนี่ครับ วัดบ้านแจ้งมีตอกโค้ดตรงนี้นะครับพี่นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับปีสองหนึ่งนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับโอ้โห สวยๆเลยครับพี่ๆครับเหรียญนี้เอาไป เจ็ดร้อยบาทรวมส่งนะครับ เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับจังหวัดพิจิตรอำเภอสามงามนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับพี่ๆนะครับ เป็น เจ้าของของเขาเรียกว่าเป็น พระที่สร้างแหวนตะกร้อนะครับพี่ๆนะครับนี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับพี่ๆนะครับ อยู่อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับพี่นะครับ สวยมากครับเหรียญนี้เหรียญใหญ่หน่อยนะครับเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับพี่ๆนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ วันนี้นะครับฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมรดกพระเครื่องด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ